ดูที่ถ่ายพรีเวดดิ้งอ่ะ ดูดิ นี่นี่พรีเวดดิ้ง
แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าความสนุก การเฉลิมฉลองของเราไม่ได้จบเพียงแค่วันนี้นะครับเพราะว่ายังมีคอนเสิร์ตสุดมันจากศิลปิน อีก ยี่สิบห้า ศิลปินเลยนะครับชื่อดังของเมืองไทยที่จะทำให้หัวใจของทุกคนเนี่ยเต้นแรงกว่าเดิมแน่นอนนะครับพร้อมกันผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาสร้างสีสันทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยครับตั้งแต่วันที่
มันมาหลายวัน
ยี่สิบหก ตุลาคมถึง สิบ พฤศจิกายนนะครับสามารถไปดูใน Facebook ของ One Bangkok ได้เลยว่าศิลปินที่จะมามอบความมันมีใครกันบ้างนะฮะรับรองว่าไม่ผิดหวังเป็นศิลปินตัวท็อปนั้นเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้ด้วยนะครับเราได้เจอกับพี่ปามี่แน่นอนแล้วก็ Slot Machine ที่เวที One Bangkok Park แห่งนี้นะฮะที่จะมาระเบิดความมันกันเป็นการเฉลิมฉลองให้กับ One Bangkok นะครับ ยี่สิบห้า ตุลาคมครับวันนี้วันฤกษ์ดีมากๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าดาราคนต่อไปนะครับที่จะลงมาจากลิมูซีนจะเป็นใครนะฮะ ตอนนี้บรรยากาศด้านนอกที่ One Bangkok Park นะครับแขกผู้มีเกียรติเริ่มจะเยอะขึ้นนะครับเริ่มคึกคักขึ้นแล้วแต่เชื่อว่าในช่วงสองทุ่มครึ่งในช่วงโชว์ไฮไลท์ของเรานะครับคนจะแน่นอย่างแน่นอนเลย อยากจะให้ติดตามนะครับโชว์พิเศษจากออดิทัวร์นะฮะ เป็นหนึ่งในผู้จัดงานพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสนะครับที่ผ่านมานี่เอง รับรองความยิ่งใหญ่แน่นอน เป็นโชว์ที่เราจะรวมกันเป็นหนึ่งนะครับเป็นการแสดงสุดพิเศษสำหรับการเฉลิมฉลองในค่ำคืนนี้นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวนะฮะตั้งแต่ประมาณสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ นี่คือบรรยากาศของเวทีด้านนอกที่เราจะมาสนุกสนานกันนะฮะ
น้องแอ
ตอนนี้
ฟ น้องแอฟ
ใครที่ดูไลฟ์อยู่ด้านในนะครับนี่คือบรรยากาศด้านนอกสดๆจาก
ขอลูกสวัสดีค่ะโอเคลูก
One Bangkok Park นะครับถ้าเกิดใครที่มีเพื่อนยังอยากมายังสามารถมาสนุกกันได้อยู่นะครับงานของเราในค่ำคืนนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นนะครับยังอยู่กันอีกยาวๆเลยนะฮะ แล้วเราก็จะตื่นตาไปกับการแสดง laser mapping ด้วยนะครับบนสถาปัตยกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลก กับ The World's Largest Architectural Laser Mapping Show นะครับ ที่มาในธีมที่สองอย่างนะครับ New Chapter of Bangkok สะท้อนเสน่ห์ของกรุงเทพครับแล้วก็ความน่าสนใจของ One Bangkok เพื่อให้ทุกคนได้สัมผัสกับแสงสีสุดอลังการใจกลางเมืองกันเลยทีเดียว ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ ตุลาคมนะครับในช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป ถ้าเกิดใครอยู่แถวๆนี้น่าจะเห็นอยู่แล้วเนี่ยเห็นมาแต่ไกลเลยทีเดียวสำหรับการแสดง mapping ของเรานะฮะอลังการมากๆเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะยังเหลือเซเลบที่จะมาเดินพรมแดงอยู่นะครับ
บ๊ายบาย
ยังไม่หมดนะฮะ